โอ้โห โอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยครับตอนนี้ก็อยู่กับช่องมินิช่างครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับ วันนี้ก็มากับทีมงานช่างนุ้ยครับเนี่ย ตอนนี้ช่างนุ้ยยังไม่กล้าลองเท่าไหร่ครับ เพราะว่ารถมันแรงครับต้องให้พรีเซนเตอร์มาช่วยลองครับ เนี่ยครับวันนี้จะ มาลองกลาง ป่านี่แหละครับ กลางถนนก็เบื่อแล้ว มาลองทดสอบตามดินบ้างครับ ว่าจะวิ่งดีหรือเปล่า ตอนนี้ก็เวลา 5 โมงกว่าแล้ว ตะวันกำลังจะตกดินแล้ว รถก็นะครับขับมาแล้วประมาณ 40-50 โลแล้วเนี่ยตั้งแต่ทำมายังไม่มีปัญหา เปลี่ยนท่อสูตรครับท่อสูตรนี่ผ่าเองนะครับ ฝีมือช่างนุ้ย สุดยอดครับ ฝีมือเด็กไทยเลยครับเนี่ย ไม่แพ้ชาติใดในโลกครับเด็กไทย ก็คือรถสร้างเองหมดแล้วเนี่ย ส่วนมากจะสั่งก็พวกชุดล้อแล้วก็ ชุดพวงมาลัย ก็เครื่อง ส่วนเพลาส่วนอะไรนี่ก็แบบ สร้างมือหมดแล้วครับพวกเพลา ตัวนี้ใครจะสั่งก็ได้นะครับทักมาได้ครับ ทั้งชุดเลยเดี๋ยวยกชุดให้เลยชุดเพลาพวกเนี้ย รวมสเตอร์รวมจาน สนใจก็ติดต่อมาได้ครับ ใช้ดีครับเพลาสร้างเองเนี่ยใช้ล้อกระทะ 7 นิ้วครับ ใช้ยาง ดอกกระโพด ก็ประมาณนี้ครับก็ ใส่เท่ากันหมดแล้วครับยาง ส่วนดุมหน้าก็ขายนะครับดุมหน้านี่ก็สร้างเองเหมือนกันครับ ตัวชุดเนี้ย มีที่อัดจารบีให้เลยครับ ชุดดุมนี้ไอราคาข้างละ650ครับสนใจก็ ทักมาได้ครับ ก็คือเบาะนี่ก็สร้างเองนะครับ ถ้าใคร สงสัยยังไงก็ ทักมาได้ครับ มันมีอะไรที่จะขายก็คือพวกชุดเพลาครับ กับดุม สนใจก็ติดต่อมาได้ครับ หรือว่าจะ ซื้อยกคันเลยก็ได้ครับ เพราะว่าตอนนี้เราเริ่มที่จะสร้างขายแล้ว ว่าใครอยากได้ทั้งคันก็ติดต่อมาได้ เดี๋ยวมาดูเครื่องครับ ใส่เครื่อง7แรงครับ ให้ดูชุดเลี้ยว เลี้ยวง่ายครับพวงมาลัยชุดเนี้ย นี่สั่งจากนอกมาเลย อันนี้ผ่านการเจิมมาเรียบร้อยแล้ว ขับมาประมาณ50กว่ากิโลแล้ว ยังไม่มีปัญหาอะไร เอาท่อเดิมของเรียบร้อยมาผ่า จริงๆไส้ในใส่แค่ประมาณ6 หุ่นนะไม่ได้ใส่ใหญ่หรอก เป็นแป๊บเจาะรู งัดยายแก้ว ก็เครื่องก็ใช้ดีครับเครื่องรุ่นนี้ ก็ปรับแต่งนิดหน่อยครับใส่ สายคันเร่งใส่ยาว2 เมตรเลยนะ2 เมตร 30นะครับ สายเบรกเราใช้สายถักครับ ใช้2 เมตร ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปดู ตอนขับขี่ครับ เดี๋ยวให้พรีเซนเตอร์เรา ลองดูครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับ สนใจก็ติดต่อมาได้ครับ
ไปครับลุยกันครับ
เดี๋ยวสตาร์ทดูครับติดหรือเปล่า
โอ้โห เยอะครับ ลุยกันครับ โอ้โห โอ้ โอ้ ทางเดือดครับ เริ่มจะผ่าแล้ว โอ้โห อันนี้ไม่รู้จักทางนะครับโอ้ ครับ โอ้โหโอ้ ไม่ได้เลย มือกลับคืน เกือบเข้าป่ามันครับโอ้โหไหวแล้ว โอ้เนี่ยครับเริ่มไม่รู้จักทางครับไม่ค่อยชำนาญทางครับเท่าไหร่ครับ โอ้ ดูแล้วไม่เข้าป่ามันครับ เข้าป่ามันแล้วยุ่งครับ โอ้โหโอ้โห ดีครับอย่างแรงครับ โอ้โห เกิน ไปครับโอ้ โห ลุยครับลุย ลุยครับ โอ้ ไม่เหลือหรอกครับลุงครับ โอ้โห คนเยอะเหลือเกินนะ โอ้ไอ้สัตว์ โอ้โหสุดยอดครับ โอ้โห ทำอะไรติดครับ ขวานี่ครับ ที่ไหนครับเนี่ย ไม่รู้จักพื้นที่ครับ ไปทางไหนครับอ้าวเฮ้ย โอ้ โห ทางไหนดีครับ โอ้โห โอ้โหครับ ริมซ้ายครับโยกเลย ไปไหนโอ้ โหทาง โอ้ นี่ครับเจ้าของรถนี่ โอ้ โอ้สาว โอ้ ไหนครับ โอ้ทางครับ แสลงตามไม่ทันแล้ว เฮ้ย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 ทางเฮ้ยโอ้โห โอเคครับก็ทดสอบไปแล้ว ก็ประมาณนี้นะครับเพราะว่าเย็นแล้ว มองไม่ค่อยเห็นแล้ว ยังไงก็ฝาก กดไลค์กดติดตามด้วยครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ